ຕິດຝົນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ພາຍຸເຂົ້າພໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໄດ້ໃສ່ລົດໃຫຍ່ເຂົ້າມາໃນນີ້ ພາເຂົ້າ. กลับบ้านไม่ได้ทุกคน
ເປັນບຸນມະຫາສານຂອງພວກໝູ່ເຮົາເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ມາວັດນີ້ ວັດໄຊຍະພູມເຮົານີ້ ເປັນການສ້າງບາລະມີຂອງພວກໝູ່ເຮົາເອງ.
ກ່ຽວກັບຕໍ່ຍອດຄວາມສາມັກຄີເນາະ ຖືວ່າ ເພາະນັ້ນກະຖືວ່າພວກເຮົາຈະໄດ້ຫັກຊັບສ່ວນໃດສ່ວນໜຶ່ງເນາະ ກະບໍ່ຫຼວງບໍ່ຫຼາຍເນາະ ເພາະວ່າເປັນເງິນສະສົມ. ເອົາ ກະຖືວ່າມີຈຳນວນເງິນລວມຢູ່ 2,250,000 ກີບເນາະ.
อาหารเยอะแยะมากมายเลยทุกคน ວາງນີ້ແຫຼະເຮີ້ຍ.
1,395,000 ເດີເນາະ. ເອົາ ກະຖືວ່າໄດ້ສຳນັກເຮົາກະຈະໄດ້ສະສົມໄວ້ ສະເພາະເງິນບາດນີ້ກະແມ່ນ ເງິນບາດນີ້ກະແມ່ນ 1,620 ບາດ ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ເອົາ ບັດນີ້ກະເນາະ ເຂົ້າມາເຫັນແລ້ວກະມາເຮືອນກະ ຄືເກົ່າເດີ ເນາະ. ເພິ່ນມາເທດເລີຍ ໄຊຍະພູມເຮົານີ້ ເນາະ
ແມ່ເຈົ້າໄປພຸ້ນແລ້ວ.
เย้ย วางลงหาแล้ว วางลงหาแล้ว เฮากำลังเล็งแนวกินอยู่เอ้ย เฮาอยากกินแกงปลา
แกงปลาของเฮาแล้ว แกงปลา
อยากกินผ้าอื่น อยากกินแกงปลา แกงหน่อไม้ไล่
โอ้ย แกงหน่อไม้ไล่นี่แหละ
แกงเห็ดกิน กิน
กินผู้เดียวนี่
อ้าว ยายกินผู้เดียวบ่
เดียวแค่มา มาเลย นี่เอามาสู่กินเด้อ ดอกกระเจียวก็มีได้ เขาเอาไป
ฮะ
ดอกกระเจียวก็มีได้เนี่ย เขาบุกไปเบิดเลย เขาเอาไป
เจ๊ มึงย่างไปเอาหมากแตงดู หมากแตงในผ่านยายเงิงนะ ข้างหน้านะ พูน หมากแตงมึงเห็นอยู่ กินอะไรบาดนี้ กาดกินละบ่
ยังแจ่วเปียกได้บ่
เหี้ย ใครจะเขาใส่น้ำต้มไข่
ไข่เนาะ
ไม่รู้ ไม่รู้อยู่ไหน
ของไผกินหรอ
ไม่รู้ เอามาเฮ้ย
เอาว่าส่งปลา เออ ปลาบ้าน เอามา
เอา
เอาเบิดโลด
มันใส่อะไรวันยาลิ้วไปเอาหาแกงเฮ็ดนะบ่
ครับมาหอดใจแล้ว
แล้วยังไปหาอยู่ป่า
แล้วใส่ว่าไปเอาแกงเฮ็ดโอ้จะเป็นซาดดิ
ใช้แกงเฮ็ดเขาว่า อุ้ยจุสองเด้
ป่าดิบ
อืม
อ้าว
โอ้ย
ป่าดิบ
เฮ็ดไข่เลยนี่นะ
ถวยไผ
ไข่นี่
อ๋อ เจอเด้อ
เสือเด้อมาแล้วมาเก็บมาเด้อ บ่มาเก็บกูฮุบมือเฮือนเลย
ตรงนี้ไข่
มีแต่ไข่อันนี้ เนี่ยจะย่อขึ้นให้เขาเอาให้ ชุบเฮ็ดน่ะ มันน่าจะกินนะ อันนั้นก็มีแต่ไข่
ห้ามบ่อยากกินสิ้นนะ
อืม มันจะได้กินเลย อืม พื้นสิพื้นไข่อยากกินเลยๆมันก็อยากนะ
อืมแกงเห็ดไข่ของย่าอีเมซอน
หาอีแม่สอนไปใส่คือประมาณ
นางก็ไปวาดนางพู้นแหล้ว
เออ เมื่อก่อนก็เห็นมาพี่
เอ้ย ลูกแม่
กำลังสิกินไปได้ห้องบอกนั่นเขา
กระตาไปใส่โลด
ใส่หยังใส่มือนี้
<laughs> ใส่ครับ โอน อยู่ในกระซ้ำนะ
อืม
มาใส่บาตรน้อยอันคล้องมาใส่บาตรน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย บาตรคล้องเอาขึ้นมาจากวัดบักหลาย
เห็นบอกของบรรณาการวาน
<laughs>
บัดเอาผู้ละคนน่ะบ่ได้ยังลงก็มีเด้
อืม
ขึ้นมา เออ ลูกเข้ามา เขาเฒ่า เขาบ่ มันมาเห็นเขาเฒ่า คำเลิกบ่ได้ลูกมา
แกงปลาบ่มีแนวกินเนาะ บ่มีแกงปลา
ฝนบ่ตกเอื้อย ฝนบ่ตกเอื้อยเอ้ย ปลาเลยบ่ลง
มันออกแต่เห็ด เฮ้ย แต่เห็ดนาโตบ่เฮ้ย
เออ เห็ดนาจริงนะ
คือมาโพดมาโพดแท้ ลูกจ้า คือบ่ไปให้แม่กินแหน่ เห็ดน่ะ ระวัง
ได้มาว่า
พี่น้องป้องปาย ล่าสุดเพราะว่าฝนตกพี่น้อง กินข้าวแล้วเพราะฝนตกบาดนี้ เฮาไปขับรถจีโน่มา รถจีโน่เพิ่นเบาะขาด <laughs> โอ้ย บาดนี้ เอื้อย เอื้อย มึงไปดึงรถเข้ามาให้กูหน่อยนะ นี่ นี่เอาเข้ามาจอดนี่หนู เร็วๆ อย่างด่วน ตกแฮงอีกต่างหากมึงเอ้ย สิเมือก็บ่ได้แล้วบัดนี้